ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี รถเกี่ยวรถไถครับวันนี้ช่องภูไทรถไถทำกินครับ กสิมา ท้ายทำไอ้ สามจุดห้าศูนย์ ครับ เอ่อไถนากบตะเฟืองครับ นี่เป็นดินทรายครับเนี่ย เป็นเป็นดินทรายครับ เพิ่นจะไถปลูก ข้าวโพดครับปลูกมักสลีปลูกอันนี้แหละครับเนี่ย แต่ว่า เพิ่นได้มาไถให้ครับแต่ว่าดินก็เป็นดินทรายครับ ดินยังซุ่มอยู่ครับไถเข้าท่าอยู่เลย พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งการทำงานของ สามจุดห้าศูนย์ นะครับ อืม นี่ครับ ไถดีอยู่ได้กลับล้อนะ ผมกลับล้อครับแต่ข้อเสียก็คือ ฐานมันรู้สึกว่ามันจะน้อยเข้าไปอีกครับเนี่ย เพราะว่ากลับล้อแล้วดูมันกว้างขึ้นรถมันกว้างขึ้นกว่าเก่า แต่ว่าต้องดึงผ่านซิกไปทางขวาครับเพราะว่าล้อมันกว้างออก นี่ก็ยังบ่ยากกัน กบห้อยคักปานใดอยู่ครับแต่ว่าไถนี่บ่มีเป๋ครับไถคักกัน อืม ครับหน้ามันเป็นหน้านั้นตัวครับนี่หน้า กว้างบ่เท่ากันครับ ต้องได้ถอยซ่อมให้มันตรงกันก่อนครับ อืม ให้มันตรงกันก่อน มาเบิ่งการทำงานไปเรื่อยๆนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องภูไทรถไถทำกินครับ อืม นี่แหละครับการทำงานก็ได้ งานก็รู้สึกว่า โม่หลายคือแต่เก่านะครับงานดันก็ แต่ก้อนก็ได้อยู่ครับอันนี้ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าหัน มันยังซุ้มอยู่ครับน้ำยังบ่แห้งก็เลยโอ้ เฮ็ดงานยากครับครับ เขายังอัดฟางยังบ่แหลวครับก็เลยได้รอ มาไทยนี่แหละครับไทยเล่นสองสามไร่นี่แหละครับมื้อนี้ก็ได้ อ่า นะครับต้องถอยหลังเอาเพราะว่ามันเป็น มันกระเทือนกับรถถอยหลังเอาเพราะว่ามันนั้นนี่แหละครับ อืม ต้องเหยียบล้อเพื่อเอาครับเนี่ยล้อเพื่อหลายเลยครับ อ่าครับล้อหน้านะ เพื่อหลายเติบเลยครับ ว่ามันจะ กบห้อยก็ได้นะครับเนี่ย เออ ครับ เอาเบิ้งไปยาวๆนะครับเด้อ จะไถจนแล้วเฮ้อบุล่ะครับเอาให้เบิ้งครับ โอ้ผมว่าไถดีอยู่ได้ แต่ว่ารถคันบ่จูนปั๊มคันดินซุ่มๆนี่ก็โอ้ยโล โลซี่นี่ก็ยากยากอยู่ครับเนี่ย โลสามพอดีไปง่ายๆ แต่อันนี้ผมจูนปั๊มไหมนะครับเนี่ย เหยียบควันดำปึ๊ดปึ๊ดเลยล่ะครับเนี่ย อ่า แต่ว่ามันก็แล่นได้ใจกว่าครับ เอาเปลืองน้ำมันจะบอกอะว่ามันยังเปลืองนะครับกับปกติอยู่ นะครับ หน่อยครับถอยหลังเอา ต่อเฟืองก็บ่แม่นยางหนาครับเพราะว่ามันใช้เขาตีมันก็เลยต่อเฟืองบ่ยาวไทยก็ รู้สึกว่าโอเคอยู่ครับเนี่ย แต่ว่าภาพก็อาจจะบ่ชัดปานใดนะครับเพราะว่าท้ายอยู่ในห้องไหมครับ เพราะบรรยากาศตรงนี้มันเป็นเป็นต้นไหมครับเนี่ยมันอยู่เงาไหมนะครับเนี่ย นี่ครับ เป็นต้นไหมครับ ภาพก็อาจจะบ่แจ่มปานใดครับเพราะว่ามันบ่ได้อยู่กลางแจ้งนะ อยู่ในเงาไหมครับ อันนี้ไถให้นึงเด้อครับนี่เด้อ เพราะว่าผมไป จูนปั๊มมันให้น้ำมันมันลงหลายขึ้นจังหน่อยครับ อืมแล้วรู้สึกว่าเหยียบจะได้ใจอยู่ครับเนี่ย อ่า แต่เสียงกับว่ามันยังเร่งเขื่อนรถสีส้มสี แดงนะครับเนี่ยเสียงไปเนิบๆครับเนี่ย แต่ว่าอยากปั่นแน่ในถ้อยเสียนะครับ อืม ครับห้อยไทยก็โอเคอยู่แล้วครับ นี่ครับบรรยากาศรวมๆที่ไถแล้วก็ รู้สึกว่าโอเคอยู่ครับเนี่ย เข้าดีอยู่ เออ ที่ไถแล้วก็เออบ่เห็นต่อเฟืองได้หรอครับนี่ อันนี้ยังบ่ไถครับนี่แต่ว่ามันก็ เฟืองก็บ่หนาปานใดหรอกครับเพราะว่ามันอัดไปแน่แล้ว อ่า เอาครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่องภูไทรถไถทำกินครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ